ต้มยำกุ้งบนเรือ Viva alangka cruise จะอร่อยขนาดไหนมารีวิวกัน นี่มาดูกันว่าข้างใน นี่คือสามารถเราตักได้เลยนะ ตักกุ้งกี่ตัว ตักเป็นสิบตัวเป็นสิบยี่สิบตัวยังตักได้เลยนี่ตัวกุ้งตัวใหญ่มากดู นี่น่ากินควันขโมงเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอตักน้ำก่อนเลยกันเดี๋ยวมันตักยาก นี่คือเขามีเขามีถ้วย ตรงนี้ให้เราหยิบ แล้วก็หยิบมาตักได้เลยนะครับผม นี่ดูความเข้มข้นนี้มันโอ้แต่ร้อนนิดนึงนะเพราะว่าเขาเปิด เขาเปิดไฟอยู่มันร้อนหน่อย
อุ่นตลอดเวลา
กุ้งเออเปิดตลอดเวลาเขาอุ่นตลอดเวลานะครับผมให้ ให้อาหารมีความอุ่นมีความร้อนน่ารับประทาน นี่กุ้งประมาณนี้ผมชอบกินน้ำผมเอาน้ำไปเยอะกุ้งนิดเดียวพออ่านี่คือต้มยำกุ้งนะครับบนเรือ Viva alangka cruise เดี๋ยวเรามารีวิวว่ารสชาติจะเป็นไงต้มยำกุ้ง ที่ผมตักมาเมื่อกี้มาชิมรสชาติกันว่าจะเป็นไงดู น้ำเข้มข้นมาก อื้อหือ เปรี้ยวนำเผ็ดโอเคแต่รสชาติไทยๆมาก ถ้าได้ข้าวข้าวสวยร้อนๆนะบอกเลยเอาไปราดข้าวแล้วแบบตักข้าวสวยนะอันนี้เหมาะ คือแบบรสชาติเขามีความเข้มข้นมีความแบบเปรี้ยวมีความเผ็ดแบบกำลังพอดีรสชาติแบบ รสชาติไทยๆเลยนะต้มยำกุ้งแบบ ต้มยำกุ้งที่ถูกต้องครับผม อร่อยมากเขายังมีอาหารแบบอีกหลายเมนูให้เลือกเพียบเลยนะนี่ผมตักมาคร่าวๆก็จะประมาณนี้ อ่า เขายังมีให้ตักเพิ่มตรงนั้นอีกเป็นรายอาหารนะผมถ้าใครอยากกินอะไรเพิ่มก็ไปตักเพิ่มได้อันนี้ก็เป็นต้มยำกุ้งก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผมบอกเลยว่าแซ่บถึงเครื่องแน่นอนนะผมต้มยำกุ้งถ้าใครสนใจนะครับเรือ Viva alangka cruise นะครับจองมาที่บริษัท Vanseven ได้เลยจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยเขายังมีเรืออีกหลายลำหลายราคาให้เลือกอีกเพียบ ทักมาถามได้